สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉาย จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ กับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าเส้นทางของอาหารทะเลหนึ่งจานจะต้องผ่านอะไรบ้าง วันนี้นักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง และตั้งคำถามชวนคิดที่ว่า พวกเราจะมีส่วนช่วยปกป้องสุขภาพ และท้องทะเลได้อย่างไร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชายฝั่งทะเลไทยเคยมีความหลากหลายของทรัพยากรทางทะเล แต่ขณะนี้ทะเลไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตจากการทำประมงอย่างทำลายล้าง และปลาของเรากำลังลดจำนวนลง แนวทางการบริโภคอาหารหรือการกิน เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของเราทุกคน จึงมีคำถามว่า ผู้บริโภคอย่างเราสามารถกำหนดทิศทางและสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยการกินอย่างรับผิดชอบ เพื่อปกป้องสุขภาพและท้องทะเลได้อย่างไร
ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามเลือกกินร้านที่มันกุ้งหอยปูปลาที่เขาได้มาเนี่ยได้มายังไงถูกกระบวนการตามกฎหมายหรือเปล่า
ดูว่าแบบว่า ไออันที่ได้มามันดูเป็นแบบสัตว์ที่โตเต็มที่หรือยังแบบถ้ามันเล็กเกินไปมันก็ดูเหมือนแบบไปทำลายสภาพแวดล้อมของเขามา
ผู้ประกอบกิจการร้านอาหารอย่างรับผิดชอบ ยังมีความเชื่อมโยงในการสรรหาอาหารด้วยการใส่ใจในหลาย ๆ มุม โดยไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพของผู้บริโภค แต่ต้องคำนึงถึงวัตถุดิบ กรรมวิธีการทำ และภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
คือจริงๆแล้วเนื่องจากว่าเราเลือกใช้ อาหารทะเลนะคะที่กระบวนการผลิตต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็มีความปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราก็ไม่ได้เลือกซื้ออาหารทะเลตามท้องตลาดนะคะแต่เราต้องติดต่อกับหน่วยงานหรือเครือข่ายที่เขาทำงานร่วมกับชาวประมงที่เป็นประมงพื้นบ้าน
นอกจากนี้ การทำประมงของชาวประมงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นห่วงโซ่ตั้งต้นของระบบอาหารทะเล การใช้เครื่องมือประมงแบบไม่ทำลายทรัพยากรทะเล เช่น เรืออวน เรือคาด และการอนุรักษ์ทรัพยากรทะเล ด้วยการทำฟาร์มปู เพาะพันธุ์กุ้ง และทำปะการังเทียม คือส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบของชาวประมงพื้นบ้าน
พี่น้องประมงพื้นบ้านเนี่ยดูแลทะเลไทยมาอย่างยาวนาน
เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมากรีนพีซได้จัดงานจากเลสู่จานขึ้น
ต่อสู้รณรงค์แต่ว่าถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีตัวตนในสังคม
และยังมีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน จากเลสู่จาน เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยเป็นคู่มือติดตัวให้ผู้บริโภคยุคใหม่ เลือกซื้ออาหารทะเลอย่างรับผิดชอบ
แอปพลิเคชันตัวนี้เราก็มีข้อมูลที่เกี่ยวกับท้องทะเลไทยของเราอะค่ะว่าความสำคัญของท้องทะเลเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไร แล้วก็ผู้บริโภคทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นสัตว์น้ำแบบไหนที่เราไม่ควรทาน
จะดีแค่ไหนถ้าผู้บริโภคหันมาร่วมกันปกป้องทะเลด้วยการกินอาหารทะเลที่มาจากการประมงอย่างยั่งยืน เพื่อสุขภาพของคุณและท้องทะเลของเรา
การปกป้องสุขภาพและท้องทะเลของเราทุกคนในฐานะผู้บริโภคก็สามารถมีส่วนร่วมได้ค่ะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการกิน คำนึงถึงวัตถุดิบ กรรมวิธีในการทำ และภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ